สวัสดีครับเพื่อนๆ เชฟไก่ดูดนิ้วครับ วันนี้ผมจะมาทำถั่วกรอบแก้วครับทำแบบง่ายๆครับเพื่อนๆ วัตถุดิบของเราก็ไม่กี่อย่างครับ สามารถนำไปทำขายได้เลยครับผม เรามาดูวัตถุดิบในการทำกันเลยครับเพื่อนๆ ก็มีน้ำเปล่านะครับ ถั่วครับ น้ำตาลครับ เม็ดงาครับ เกลือครับ ส่วนผสมทั้งหมดผมจะทิ้งไว้ด้านล่างคลิปนะครับ เพื่อนๆ ลองไปทำดูนะครับทำแบบง่ายๆครับผม เราไปลงมือทำกันเลยครับผม น้ำเปล่าครับ ถั่วครับ น้ำตาลครับ คนให้ไฟด้วยไฟอ่อนๆนะครับเพื่อนๆ เราจะใจร้อนไม่ได้นะครับ ขั้นตอนนี้เราค่อยๆกวน ไปทีละนิดนะครับ เรายืนดูเขาอยู่อย่างนี้นะครับ เราจะทิ้งเขาไม่ได้นะครับเพื่อนๆ ค่อยๆคนนะครับ ปล่อยเขาทิ้งไว้ก่อนนะครับ ถั่วน้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะครับ เรา คอยคนเขาอยู่ นิดนึงนะครับ ไม่ต้องคนบ่อยนะครับเพื่อนๆ เราได้คน ถั่วไปสักพักแล้วนะครับ เพื่อนๆ ถั่วของเราก็เริ่มใกล้จะได้แล้วครับผม เราก็เคี่ยๆไปแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะครับ ถั่วของเราก็ใกล้จะได้ที่แล้วนะครับ พอถึงขั้นตอนนี้เพื่อนๆจะใส่ ผงโกโก้หรือผงกาแฟก็ใส่ในขั้นตอนนี้ได้เลยนะครับ แต่วันนี้ผมไม่ได้ใส่นะครับ อันนี้จะเป็นสูตรแบบไม่ได้ใส่ครับผม เพื่อนๆอยากใส่ก็ใส่ได้เลยครับ เราคนเขาไปเลยครับทีนี้ มาถึงขั้นตอนนี้เราจะหยุดคนไม่ได้แล้วนะครับเพื่อนๆเราคนเขาไปเรื่อยๆเลยครับ ไฟไม่อย่าแรงนะครับไฟอ่อนๆนะครับเพื่อนๆ เราจะเห็นว่าน้ำตาลของเราก็เริ่ม จะแห้งลงแล้วนะครับ เราก็ปิดไฟได้เลยนะครับเพื่อนๆ กระทะของเรามันน้อยไป <laughs> ปิดไฟหรือใช้ไฟอ่อนๆก็ได้ครับ หลังจากนั้นเราก็โรยเกลือได้เลยครับเพื่อนๆ เราก็เพิ่มไฟขึ้นนิดหน่อยครับทีนี้ แล้วก็ผัดไปอีกสักครู่ครับ ไอ้น้ำตาลที่เขาละลายอยู่ข้างเพื่อนๆก็ ทำให้มันโดนไฟหน่อยเดี๋ยวเขาก็จะละลายเข้าไปครับ อยู่ข้างกระทะนี่ครับเพื่อนๆ เพื่อนก็เอียงข้างเอียงซ้ายเอียงขวา <laughs> ใส่ไปนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะเริ่มละลายออกมาแบบนี้ครับเพื่อน เราจะเห็นว่าน้ำตาลของเรากำลังจะละลายออกมาเป็นคาราเมลแล้วนะครับเพื่อนๆเยิ้มๆนะครับผม เห็นไหมครับถ้าไม่ใส่โอวัลตินมันก็จะสีเหมือนกันนี่นะครับ ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับถ้าเพื่อนชอบสีเข้มกว่านี้ก็ใส่ได้ครับเพื่อน หลังจากที่เราเห็นว่าน้ำตาลของเราเริ่มเป็นคาราเมลได้แล้วเป็นที่น่าพอใจของเราแล้วก็ใส่ในงาขาวลงไปได้เลยครับเพื่อนๆใส่ตามใจชอบมากน้อยก็ใส่ตาม ที่เพื่อนๆต้องการได้เลยครับแล้วก็คลุกเคล้าเข้ากันได้เลยครับเพื่อน เอาโรยได้งาเสร็จแล้วเราก็ จะนำถั่วของเราไปพักให้เย็นแล้วเราก็จะไปแพ็คถุงขาย ได้เลยครับเพื่อนๆ เราก็เอาเขามาเทใส่ถาดนะครับเพื่อนๆ ผึ่งให้เขาแห้งครับผึ่งให้เขาเย็นลงครับเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆถั่วกรอบแก้วของเราครับ เพื่อนๆคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์เพื่อนก็กดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมจะมีไอเดียดีๆในการทำขนมแบบง่ายๆมาบอกให้เพื่อนๆได้รับรู้อยู่เรื่อยๆครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับเพื่อนๆสวัสดีครับ เชฟไก่ดูดนิ้วครับผม